สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเกมฟอร์มยักษ์แห่งปีกันเลยทีเดียว นั่นคือเกม Ash Echo นั่นเองนะฮะ ว้าบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังเฝ้ารอเกมนี้เนี่ย Open Beta อยู่เลยนะฮะ โดยตัวเกมเนี่ยกำลังจะ Open Beta ในเร็วๆนี้แล้ว อีกไม่นานเกินรอ ซึ่งตัวผมเนี่ยโชคดีนะครับ ได้รับ key ตอนที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเปิด closed beta ได้เข้าร่วมไปทดสอบ ผมก็เลยอัดคลิปวิดีโอนะครับมานำเสนอทุกคนเนอะเออเผื่อว่ามีใครแบบสนใจ เพราะบอกได้เลยว่าตัวเกมเนี่ยทำมาดีมากนะฮะ โดยเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมของค่าย treeroots Entertainment Group นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยออกแบบมาให้เล่นในมือถือแล้วก็ พี ซี แล้วเราสามารถเล่นแบบ cross platform ได้นั่นเองนะฮะ เออ วันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอตัวเกมคร่าวๆนะครับ ระบบต่างๆที่มันน่าสนใจเนอะมา เดี๋ยวไม่รอช้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับผม จัดไป โดย gameplay หลักๆของเกมนี้เนี่ยก็คือเราสามารถบังคับตัวละครของเราเนี่ยได้อิสระเลยนะครับในการโจมตี monster นี่แน่ นี่แน่ <laughs> หรือว่าจะใช้ skill ก็ได้นะครับ นี่ เออ แล้วก็ในโหมดที่บังคับมือเนี่ยคือเราสามารถเลือกที่จะใช้ skill ได้อิสระเลย ไม่ว่าจะเป็น skill เป้าเดี่ยว แบบนี้ หรือว่าจะเป็น skill หมู่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ อ่า นี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้เดินเข้ามาเนี่ย มันก็จะโดนแบบทั้งกลุ่มเลย เออ อะไรประมาณนี้ โดยหน้าที่หรือว่า mission หลักของเราในเกมนี้เนี่ย ก็คือทำการปกป้องป้อมนั่นเองนะครับ หรือว่าแนวแนว Tower Defense น่ะจากการมาบุกของ monster เออ โดยฮีโร่ที่เราสามารถพาไปเข้าทีมแล้วก็ปกป้องเสาเนี่ย ก็คือจะมีทั้งหมด สี่ ตัวละคร โดยแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างหลากหลายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tank support ดี พี เอส หรือว่าตัวแปะสถานะผิดปกตินะฮะ เออ คือเราสามารถบิวทีมได้ตามที่เราต้องการเลย บอกได้เลยว่าโคตรเพลินนะฮะ นี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าตำแหน่งของเกมนี้คือเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบตัวตีเป้าเดี่ยว ตัวตีหมู่ ตัวแท้ง ตัวที่เป็นสายปืนคอยเอาไว้ฆ่า monster ที่บินได้อะไรประมาณนี้เออคือแบบว่าเราก็ต้องปรับตัวละครให้มันเข้ากับด่าน หรือว่าสมรภูมิที่เราแบบไปเผชิญด้วย อยู่ที่ตัวละครที่เรามีเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของธาตุด้วย เกมนี้ก็จะมีธาตุปกติน้ำสายฟ้าไฟ น้ำแข็งลม แล้วก็ปิดท้ายด้วยพิษนั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าระบบธาตุของเกมนี้คือเล่นโคตรสนุกทุกคนเพราะว่ามันสามารถผสมผสานด้วยกันได้ อย่างเช่นใน field อันเนี้ยมันมีพื้นน้ำอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ skill ที่มันเป็นสายฟ้าหรือว่า summon unit ที่มันเป็นสายฟ้าลงมาเนี่ย การโจมตีของเราเนี่ยมันก็จะ splash ไปกว้างๆ ศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะสามารถติดสถานะผิดปกติ stun ได้อะไรเงี้ย เออ เนี่ยเรายิงน้ำแข็งใส่น้ำออกไปเนี่ยศัตรูก็จะสามารถติดน้ำแข็งได้ เอออะไรประมาณเนี้ย บอกได้เลยว่าโคตรเพลินนะฮะ แล้วมันยังมีแบบไฟเล่นกับน้ำแข็ง ไฟเล่นกับน้ำอีก โอ้โห คือหลากหลายมากๆเลยนะครับ คือถ้าเราจัด combo ดีๆเนี่ยอีกฝั่งแทบจะไม่ได้เดินมาถึงตัวเราเลยอะเออ แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีพวก skill แบบ ulti เฉพาะตัวด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่าอลังการมากๆนะครับ โดยเฉพาะตัว เอส เอส อาร์ เนี่ย skill อย่างว้าวนะฮะ
ご用ですか、ディレクター。ターゲット確認。捕獲開始。
เนี่ยแล้วก็ตัวเกมจะพาแบบ monster มาบุกเราจากทุกทิศทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกแก๊งกีกี้เป้าเดี่ยวเป้าหมู่คลานมาหรือว่าบินมานะครับเราก็ต้องทำการเคลียร์ให้หมดแล้วก็จะมี boss fight มันๆให้เล่นด้วยเออประมาณนี้นะครับแต่ว่าเกมก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามีหลายๆครั้งที่เรียกได้ว่าสู้จนป้อมเลือดหมดเออเรียบร้อยแต่
ไม่ได้แดกผมหรอก
แล้วถ้าเราลงด่านไม่ผ่านเนี่ยเราต้องทำไงเราต้องกาชาครับผมทุกคนเสริมทัพกันสักหน่อยนั่นเองนะครับโดยกาชาเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นการ์ดแห่งความทรงจำแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะฮะการ์ดความทรงจำเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆเสริม stat กับ ability ตัวละครหลักนะครับแล้วก็นี่เลยครับผมตัวละครนะฮะโดยตัว เอส เอส อาร์ เนี่ย rate ออกจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Pity Rate คือ สองจุดสอง นะส่วนตัวละคร เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วก็ Pity Rate จะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนอะเออแล้วบอกได้เลยนะครับว่า character ตัวละครเกมนี้เนี่ยโอ้โหไม่เปิดไม่ได้ทุกคนแอนิเมชัน skill character design นะฮะโดย art เนี่ยจะมาคล้ายๆแนวสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นบอกได้เลยว่ายากที่จะห้ามใจไม่ให้เปิดได้จริงๆนะมาว่าแล้วก็เอาซะหน่อยแล้วกันนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วก็ไป ยังไงครับผมทุกคน อืมโอ้โหมันก็จะเค็มๆหน่อยนะครับรอบนี้นะฮะ โอเค โอ้น้องนะครับ
様参
อ้อแล้วผมลืมบอกไปว่าเกมนี้เนี่ยเวลาใช้ skill แล้วออกมาจากเม็ดกาชาเนี่ยมันจะเป็นแบบ full character voice เลยนะเออเสียงพากย์ตัวละครแบบจัดเต็ม
こんにちは。
โคนิจิวะ
私、チョウよ。
โอ้โห เรียบร้อยนะครับ
シャ、シャリンと申します。ディレクターを訪ねるようにと言われて。
เกลือ แล้วก็หลังจากที่เราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการอัพ stat นั่นเองนะครับด้วยการอัพขั้นโดยวัตถุดิบในการอัพขั้นเนี่ยก็จะมีทั้งเงินนะครับแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะฮะเออซึ่งสามารถฟาร์มได้จากพวก mission quest หรือว่า dungeon ทรัพยากรนั่นเองนะครับเออนี่อันนี้ skill ก็สามารถอัพได้เช่นกันก็เหมือนเดิมเลยก็คือใช้เงินแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนั่นเองนะครับโดยถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะฟาร์มจากไหนเนี่ยก็คือกด item อันนั้นเลยแล้วมันก็จะโชว์เลยนะครับว่าเราจะต้องฟาร์มจาก dungeon อะไรหรือว่า quest ไหนเนอะเออแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปลดขั้นตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นมากๆแต่ก็ต้องใช้ตัวซ้ำนะมันก็จะตึงๆหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ในส่วนของการ์ดความทรงจำที่เราสุ่มมาได้เนี่ยก็คือเราจะเอามาใส่เพื่อเสริมความสามารถของตัวละครหลักนะครับซึ่งเราสามารถอัพเลเวลได้ด้วยเออนี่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 ใส่แล้วก็อัพเลยนั่นเองนะครับแล้วก็โหมดต่างๆภายในเกมนี้ที่มีให้เล่นเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อเรื่องหลักนะครับแล้วก็ mission ก็มีให้เล่นเหมือนกันนะครับเออบอกได้เลยว่าโคตรเยอะครับเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะมีดันฟาร์มทรัพยากรนะครับที่เอาไว้อัพเลเวลปลดล็อก skill ไว้อัพตัวละครไว้อัพการ์ดความทรงจำต่างๆเนอะเออแล้วยิ่งเราลงด่านลึกๆหรือว่าลงเลเวลสูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ทรัพยากรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะมีโหมดพิเศษด้วยนั่นเองนะครับในการที่เราจะพาตัวละครของเราเนี่ยเพื่อไปอัพความสามารถนะครับพวก ability ต่างๆเนอะเออซึ่งจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าห้ามพลาดสุดๆนะฮะแล้วก็หลังจากที่เราแบบตะลุย dungeon ฆ่ามงฆ่ามอนมาเหนื่อยๆแล้วเนี่ยถ้าเราแบบเบื่อๆก็นี่เลยครับผมโหมดที่เรียกได้ว่าให้เราผ่อนคลายนะครับสามารถแบบมีห้องส่วนตัว ตกแต่งได้อย่างอิสระนะครับใครที่แบบชอบเล่นเกมแนวแบบซิมจัดบ้านทำสวนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโคตรเพลินนะฮะแล้วภายในโหมดนี้เนี่ยก็จะมีพวกแบบมินิกงมินิเกมนู่นนี่นั่นต่างๆด้วยนี่นี่จะเป็นเกมตีลูกเบสบอลด้วยการลากเมาส์นั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมปาลูกดอกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้แม่งยากจริงทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ลากจากจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งนะความยาวในการลากน้ำหนักในการแบบในการปาแม่งมีผลหมดเลยนะครับเออแล้วก็มีสนุกด้วยเออทดสอบความแม่นยำแรงสะท้อนต่างๆในหัวนะฮะแล้วถ้าเรายังไม่หายเบื่อเนี่ยเราก็สามารถมาชงเครื่องดื่มให้กับ waifu ของเราในเกมกินได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องดื่มที่ผสมโกโก้ชาหรือว่าน้ำผลไม้เนี่ยเรียกได้ว่ามีให้ปรุงเสร็จสรรพเลยนะครับเมนูโคตรเยอะเลือกแก้วได้เลือกพวกวัตถุดิบต่างๆได้นั่นเองนะครับเออเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครนั่นเองนะฮะก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เกมเขาใส่มาเนอะบอกได้เลยว่ามันก็เพลินๆอยู่นะเออ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างกับเกม Ash Echo บอกได้เลยว่าที่ผมนำเสนอมาในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังเล่นไปได้ไม่ไกลมาก แล้วก็จริงๆอ่ะตัวเกมอ่ะมีภาษาไทยรองรับด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมลืมเปลี่ยนภาษา เออ ให้ตายเถอะ แต่ตอน Open Beta เนี่ยมีภาษาไทยให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจตัวเกมหรือว่าอยากจะออกผจญภัยไปพร้อมๆกับผมตอนที่เกมมัน Open Beta แล้วเนี่ยสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าหรือว่า Pre-order เกมเนี่ยในลิงก์ใต้ description ได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยใกล้ที่จะ Open Beta เร็วๆนี้แล้ว บอกได้เลยว่าผม Day one แน่นอนนะฮะ ถือว่าเรานัดกันแล้วนะ บอกได้เลยว่าคอเกมมือถือหรือว่า พี ซี ที่ชื่นชอบแนว เอส อาร์ พี จี เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ เออ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้กันอย่างครบถ้วนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วย และเดี๋ยวตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำข้อมูลเกมนี้ออกมาให้แล้วกันนะครับ มี stream แน่นอนเซิร์ฟเปิดเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย peace แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีสโลแกนแท็กทีมความมันสนั่นมัลติเวิร์ส